สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนเศรษฐีและอนาคตเศรษฐี Cryptocurrency ทุกคนทุกท่านนะครับ กับวันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม 2022 วันนี้ Fear and Greed Index ของเราสวยงามนะครับ อยู่ที่ 41 จากเมื่อวานนี้ 31 แน่นอนจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากในเรื่องของตัวเลข CPI Data ที่เมื่อวานนี้ออกมาที่ 8.5% YOY ซึ่งรอบที่แล้วอยู่ที่ 9.1% นะครับ และจริงๆแล้วนักวิชาการเขาคาดการไว้ว่ามันจะออก 8.7%ด้วยซ้ำนั่นเพื่อนแต่เนี่ยมันดีกว่าที่เขาคาดการไว้นะครับ ออกมาที่ 8.5%ส่งผลให้เมื่อวานนี้ตลาด Cryptocurrency ของเรานะครับ แสงสีเขียวพุ่งใส่หน้าเลยนั่นเพื่อนจากโทรศัพท์มือถือ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่เมื่อวานนี้คอมเมนต์เข้ามาเพียบเลยนะ บอกว่าทำกำไรกันนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าคุณบอลจะได้เปลี่ยนจากทานมาม่าเป็นหูฉลามหรือยังครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้จากมาม่าเป็นมาม่าผัดแล้วนะครับ แม้กระทั่งฝั่งหุ้นนะเพื่อน Coinbase บวกขึ้นมา 7.37% Amazon บวกขึ้นมา 3.53% และ MicroStrategy เมื่อวานนี้บวกขึ้นมา 5.14% เรียกว่าเขียวกันทั่วหน้านะครับ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าส่งผลดีนะ ตลาดน่าจะตอบรับเป็นบวก แต่จะมีแรงเทขายกดลงมาก็ต้องระวัง ไม่ควรเล่นฟิวเจอร์ช่วงนี้ อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะเพื่อน ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคที่ 8.5% เนี่ยมันไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ เพียงแต่มันอาจจะทำให้ทั้งตลาดหุ้นและตลาด Cryptocurrency ได้พักหายใจกันบ้าง เรายังไม่หมดมลทิน เรายังไม่พ้นมลทินของการเป็น bear market หรือไม่ใช่ว่าเราจะไปทำ all time high ในเร็วๆนี้นั่นเพื่อน ก็การ์ดอย่าตกโดยเฉพาะสายฟิวเจอร์นะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณคำทำนายของเพื่อนสมาชิกเมื่อวันก่อนนี้ที่บอกว่าหลังจากที่ตัวเลข CPI Data ออกมาเนี่ย Bitcoin มันจะพุ่งขึ้นนะครับ ก็ 8 เมตร 16 เมตรนั้นเพื่อนไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ทั้งนี้ไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากในเรื่องของ Ethereum กับ Testnet สุดท้ายของเขานะครับ Goerli Testnet ที่เปิดตัวแล้ววันนี้นะเพื่อนๆ ก็ตรงนี้ทุกอย่างเท่าที่ผมอ่านเนี่ยเหมือนกับเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อาจจะหมายความว่า Ethereum Merge เนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้อย่างที่เขาคาดการไว้ก็ได้นั้นเพื่อน อีกประมาณ 4-5 อาทิตย์จากนี้นะครับ ก็ถ้ามันสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็จะเข้าสู่การเป็น Proof of Stake อย่างเป็นทางการนะครับ เขาบอกว่าจะลดพลังงานไปอีก 99.5% แต่ถ้าใครจำได้เมื่อเดือนที่แล้วผมอ่านข่าวคำพูดของคุณ Vitalik Buterin นะครับ แกบอกว่าหลังจากที่ Ethereum Merge เสร็จเนี่ย มันก็จะทำให้เชนของเราสมบูรณ์แบบไป 55% ทั้งนี้ก็ยังมีขั้นตอนสลับซับซ้อน แล้วก็ต้องมีการพัฒนากันอีกยาวนานเลยนะเพื่อน แต่เขาบอกว่าการเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake เนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างไหลลื่นขึ้นเยอะนะครับ นั่นคือคำพูดของเสี่ยอีทตัวจริงนะครับ คุณ Vitalik Buterin ตรงนี้เนี่ยสองอย่างที่ผมจับตามองก็คือ อย่างแรกเนี่ยผมอยากรู้ว่าEthereum fee มันจะถูกลงหรือเปล่า ถูกลงเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของสายขุดเนี่ย ยังกลับไปขุด Ethereum Classic หรือเปล่า ตรงนี้ก็ อยากรู้อยากเห็นนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงFC Ethereum สายเทคนิค ใครที่มีข้อมูลเชิงลึกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึงอีกข่าวที่มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับ ในเรื่องของ Ripple Labs เขาบอกว่า Ripple Labs เนี่ยกำลังสนใจที่จะเข้าไปซื้อCelsius Assets นะครับ หรือเข้าไปซื้อสินทรัพย์ของ Celsius คือพูดง่ายๆว่าอาจจะไม่เข้าไป take over บริษัท แต่เข้าไปซื้อสินทรัพย์ของเขาเฉยๆนะครับ ตรงนี้ผมเข้าไปอ่านรายละเอียดนั้นเพื่อนสรุปใจความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่คำพูดของโฆษกของ Ripple Labs นะครับ โฆษกของ Ripple Labs เขาบอกว่าเรากำลังสนใจที่จะศึกษาข้อมูลของบริษัท Celsius และสินทรัพย์ของ Celsius ว่ามันจะมีส่วนช่วยหรือมันจะมีประโยชน์ยังไงกับ Ripple Labs ในอนาคต เขาพูดแค่นั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนหลังจากที่ข่าวนี้มันออกมาเนี่ย มันก็ทำให้สื่อข่าววงการ Cryptocurrency ตีความไป หลายรูปแบบนะครับ บางข่าวบอกว่านี่ไงRipple Labs จะมา take over Celsius นะครับ หรือบางคนก็บอกว่าอาจจะมีการคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนั้นเพื่อน ตรงนี้น่าคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขามา take over สินทรัพย์หรือ asset ของ Celsius เนี่ย มันจะช่วยเหรียญ XRP ของเรายังไง มันจะไป moon หรือไป moon ยังไงนั้นเพื่อน แต่แน่นอนตรงนี้มันก็ทำให้ลูกค้าของ Celsius อาจจะมีความหวังขึ้นมานิดนึงนะครับว่าจะถอนเงินได้หรือเปล่านะครับ ก็รายละเอียดน้อยมากนั้นเพื่อน แต่เป็นอะไรที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ดูกันต่อไปตรงนี้ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของ JPMorgan เพื่อนๆดูข่าวนี้นะครับ 12 ตุลาคมปี 2021 CEO ของ JPMorgan นะครับ คุณเจมี่ไดมอนด์แกบอกว่า Bitcoin เนี่ยไม่มีค่ามัน worthless นะครับ ไม่มีค่าอะไร และถึงเวลาแล้วที่ต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเข้มงวด นะฮะ พอแกพูดเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะ พอแกพูดเสร็จ Bitcoin แทบทรุดเลยเพื่อนๆทรุดไปวัน 2 วันนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ 10 สิงหาคม ผู้เชี่ยวชาญจาก JPMorgan ออกมาให้ความเห็นว่าตลาด Cryptocurrency เนี่ยน่าจะเห็นฐานแล้วตอนนี้เห็น floor price แล้วไม่น่าจะลงไปกว่านี้แล้ว เพราะ Ethereum Merge มา hype ตลาดมาช่วยทำให้ตลาดคึกคักอีกครั้งเพื่อนๆ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ความเห็นและมุมมองของทั้ง CEO และผู้เชี่ยวชาญของสถาบันการเงินเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันมีผลต่อสภาพจิตใจของนักลงทุนนั้นเพื่อน ส่วนตัวผมมองว่านโยบายที่ดีที่สุดนะครับ เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาทำ FUD ต่อไปเนี่ย แต่สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ dollar cost average นั้นเพื่อน อีกข่าวหนึ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับ นั่นก็คือ ตัวเลขล่าสุดของ Polygon Matic นะครับ ตอนนี้ decentralized application บน Polygon เนี่ยอยู่ที่ 37,000 applications แล้วนะครับ ก็ถือว่าระบบนิเวศของเขาเนี่ยหยุดไม่อยู่นั้นเพื่อน ผมอ่านข่าวทุกวันทั้งใน Reddit และใน Twitter เนี่ย โดยเฉพาะ NFT project เนี่ยใหม่ๆที่เข้ามา Polygon ทั้งนั้นนะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ถือเหรียญ Matic ด้วยนั้นเพื่อนดูเหมือนกับทุกอย่างทุกอย่างจะไปได้สวยนะครับไตรมาสนี้ ต่อไปมาพูดถึง Sandbox กันนิดนึงนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่า Paris Hilton กำลังสร้าง Malibu Mansion บนโลก Metaverse ของ Sandbox Malibu นี่ก็คือชื่อของหาดทรายชื่อดังในเมืองคนรวยนะครับ ในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ก็ตรงนี้เนี่ยเขากำลังจะสร้างคฤหาสน์มาริบูบนโลก Metaverse ของ Sandbox ก็แน่นอนนั้นเพื่อนข่าวนี้มันก็ไปตาม step ของอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ก็จะมีการขาย NFT แล้วก็ให้อภิสิทธิ์ของเจ้าของ NFT เนี่ยเข้ามา ปาร์ตี้กับคุณ Paris Hilton ที่มาริบูบนโลก Metaverse นะครับ แล้วก็มีการ เรียกว่าประสบการณ์แปลกใหม่ที่ในปาร์ตี้เนี่ยที่ทำให้เราใกล้ชิดกับ Paris Hilton มากขึ้นนะครับ ซึ่งสรุปเลยเนี่ยข่าวนี้ผมมองว่าดีต่อจิตสำหรับคนที่ถือ Sandbox นะครับคนที่หรือคนที่เป็นเจ้าของที่ดินบน Sandbox ตรงนี้มันก็จะดีต่อจิตต่อโลก Metaverse ด้วยนั้นเพื่อน เพราะต้องยอมรับว่า หลังจากที่เราเข้าสู่ Bear Market เนี่ย Metaverse ค่อนข้างจะตบยุงนิดนึงนะครับ แต่เนี่ยเราได้คุณ Paris Hilton มาจุดประกายเนี่ยถือว่าเธอ ทำให้มันคึกคักขึ้นมานิดนึงนั้นเพื่อน แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบ Paris Hilton นะครับ สามารถเข้าไปปาร์ตี้กับเธอได้นั้นเพื่อน เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับบรรยากาศของตลาดที่เขียวขจี แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนั้นเพื่อน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม